คือมันต้องมีทำได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่องชินโจ motocross ครับ ท็อต บอกให้ทางตรงบอกว่ายกล้อเลยป่ะ ให้ฝึกยกล้อไว้ยาวๆเลยป่ะตรงทางตรง
เดี๋ยวผมจับเวลาก่อน
โอเคครับ
ดูดิถ้ามันไม่ทำมันจะตกใจ
57นะ 57นะรอบนี้ 57
นะ ยอดแต่เมื่อกี้มันไฟ เดี๋ยวมันไม่ยกคันเร่งเลยว่ามัน ไปมันต่อได้ คือถ้ามันไม่ ถ้าไม่ให้เล่นท่า
ช่วงสะบัดนะสะบัด สะบัดนี่มันเร็วขึ้นอีกหน่อยนะ เดี๋ยวสังเกตเอ็มเอ บีมานี่พอสะบัดปุ๊บ
ถึง
ไปเลย
โค้งเลยใช่ไหมครับ
เวียงคนกลางอากาศเฮ้ยมึงจะทำช้า
เวียงแล้วได้เร็วนะ
มันช่วย
ช่วย
พี่ท็อต ไปโบกมือพี่ท็อตป่ะ พี่ท็อตไปโบกมือบอกทางตรงให้ฝึกยกล้อป่ะ ให้ฝึกยกล้อไว้
เพื่อสวยงามนะเวียงเพื่อให้รถมันมีแรงเหวี่ยง
เพื่อไปได้ใช้กับทางเรียบ
คือเหวี่ยงเพื่อให้รถมันไปนะ
บอกว่ายองลกล้อทางตรงอยู่
ของอีกที
พอบิดแล้วมันลง
พี่ท็อตธรรมศาสตร์ครับ
รถลอยไม่นานลง
แล้วนี่มันเพื่อเอามุมโค้งด้วยนะเพื่อที่ เลี้ยวอาโค้งนี่ไม่ต้องอ้อม เลี้ยวได้เลย
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้เป็นเสียงพี่มุ่ม คาวาซากิครับท่านผู้ชมนักแข่งเก่ากับเสียงพี่ธงแดงอีกคนหนึ่งชื่อพี่อะไรนะ พี่ชื่ออะไรนะพี่เสื้อแดง พี่กิตครับท่านผู้ชม อ๋อนี่พี่กิตขนมหวานให้ใครช่างตั้งฉายาให้แกนะ ทอดบอกไม้บอกไม้
ผมขายขนมหวาน
นี่พี่ทอดนะครับนักกีฬาธรรมศาสตร์ของนักกีฬาวอลเลย์บอล ธรรมศาสตร์ครับคนนี้ครับวิทยาศาสตร์การกีฬา
ไม่ได้เหรียญทองแดงเนี่ย
ครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งท่านจะได้เจอลีลาการขับขี่ของ